สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปที่ร้านเฉาก๊วยนะคะ ตามพลอยมาเลยไป
เฉาก๊วยปิดบริการครับ
ฮะ ปิดเหรอ ไม่ปิด
พร้อมแล้วก็เปิดเมนูดูอาหารกัน อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มสั่งอาหารกันนะคะ อยากจะบอกว่าที่นี่อาหารราคาไม่แพงเลยค่ะทุกคน และอาหารของเราก็มาแล้วนะคะ เมนูแรกก็คือกุ้งโคโยตี้
เอาแล้วนะทุกคน เอาแล้วนะ
พอแล้วพอแล้ว อืม อืม
อืม มากินเลย
ให้ฉันกินแทนเหรอ
เออ
และเมนูต่อมานะคะตำแตงไข่ต้ม
ต้มยำ
ต่อมากับต้มยำพวงไข่
ต้มยำ
สดน้ำร้อนๆพวงไข่แน่นๆทานพร้อมข้าวสวย ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ
หมดเกลี้ยง
ดูก็รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยทุกคน
คุณพลอยคุณทำอะไรลงไป
ไม่รู้ว่าตอนแรกมันก็มาเต็มอ่ะ มันลงไปอยู่ในท้องอันเล็กๆของหนูหมดแล้วอ่ะ
กินข้าวก็ต้องกินหวานค่ะ ไปกันต่อนะคะกับร้านคาเฟ่สไตล์แคมป์ค่ะ ชื่อร้านว่า slowlybar ร้านนี้ตั้งอยู่ที่อ่างห้วยยางนะคะ ตรงเข้ามาสุดๆเลยก็จะเห็นร้านค่ะ Feel good อากาศดี ลมดี กาแฟอร่อยค่ะ แนะนำเลย
แซนด์วิช Slowly นะคะ ที่ร้าน slowlybar นะคะ เมนูนี้ห้ามพลาด ทานคู่กับกาแฟโกโก้นะคะ ตอนนี้ก็ชิมกันมา อ่ะ
วันนี้ก็พาทานทั้งของคาวแล้วก็ของหวานนะคะ ตอนนี้พลอยขอไปเสพบรรยากาศดีๆ ธรรมชาติกันก่อนแล้วกันนะ เจอกันใหม่ใน VLOG ที่ หก นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคน
새로운 사람 흥미가 생기고 뻔하디 뻔한 말들을 전부 눈치 채고 있 는 타이밍 에 용기
ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้ช่องพาลอยพลอยเพชรด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
내 아는 취중도 백.